คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆทำเลดีๆนะครับอยู่ติดกับบึงสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ ที่เรียกว่าบึงปลือนะครับ พื้นที่ของเราอยู่ ที่บ้านหนองหัวช้างหมู่ที่สองตำบลด่านในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงมีแนวเขตชัดเจนเรียบร้อยนะครับเนื้อที่รวมสิบไร่นะครับเสนอขายยกแปลงในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่า เป็นที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับอยู่ติดกับถนนหินคลุกนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียงแค่สี่สิบกิโลเมตรนะครับอยู่ใกล้ๆกับ ถนนเส้นสองหนึ่งสี่แปดนะครับมาเพียงสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเหมาะแก่การที่จะมา ปลูกพืชผลต่างๆนะครับทางการเกษตรปลูกพืชไร่พืชสวนปลูก ไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆได้เลยนะครับดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอเต็มๆของเราได้ทางช่องทาง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยนะครับ